เฮ้ยแล้วคุณชัยอ่ะ
คุณชัยอยู่นี่ไง
เขาไปเอาข้าวอยู่
เอาเออว่ะ
ที่เรานี่กว่าจะรวมตัวกันได้สุดยอดมากเลยนะครับ
กว่าจะหาเวลาว่างมารวมตัวได้นะครับเนี่ยโอ้โหเป็นไปไม่ได้
โอ้ Ninety Write Live เหรอครับเนี่ยโอ้สุดยอดไปเลย
โอ้ my god โอ้
ยังเหรอยังเหรอโทษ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 
สปายฟอลนะครับใครไม่รู้กฎก็ไม่เป็นไร ไปหา
ก็
อย่างนี้ต้อง
ดูได้
ก็ไปอ่าน
ดู
โอเค
ว้าว
อย่าอย่า spoil นะอย่า spoil นะอย่า
โอเค
spoil นะ
อย่างนี้อย่างนี้ต้องดูไลฟ์พี่เต้ อ้าวแล้วใครเริ่มก่อนอ่ะ
มาเดี๋ยว
อ่ะ
ไม่รู้
เดี๋ยวให้คนเริ่มใครเริ่มก่อนอ่ะเอาเลย
มึงอ่ะมึงอ่ะมึงหัวห้องเริ่มก่อนเลย
กูถาม ถามคุณชายแล้วกัน
เอ้ยเธอต้องถามฉันวะ
สถานที่แห่งนี้เนี่ยเราสามารถ วิ่งได้ไหม
ได้ถามหมีพูดดีกว่าหมีพูด
ได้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 
อะไรอะไรอะไร
ที่นี่มีเก้าอี้ไหม
มี มีเยอะเลยพูดแค่นี้แหละมีเยอะเลย
เออมีเยอะเลย
เออถามถามคือนั่นคือ ถามว่าที่นั่นมันเย็นไหม
อืมมันแล้วแต่ราคาที่เราจ่ายอะถ้าจ่ายแพงหน่อยก็จะเย็น
อุ้ย อุ้ย
เย็นเค เย็นเค
อุ้ยคนจริงมาคนจริงมา
นี่ อันนี้เขาชัดเจนว่าโอเคเขาผ่านผ่านผ่าน
เอาว่า
ถามแองจี้ว่าที่นั่นมีแม่ค้าขายหมูปิ้งไหม
เย็นเคเออว่ะ
โอ้โห หนูก็ไม่เคยไม่ค่อยนั่งอะดิ
ฮะถามต่อถามต่อ
ถามถามพี่เต้ ถามพี่เต้
ว่ามาว่ามา
ที่เนี่ยเด็กเยอะไหม
ไม่ค่อยมีเด็กเท่าไหร่นะแต่ว่าก็มีบ้างถามคุณอาร์คด้วยปกติเนี่ยเอาของไปในสถานที่แห่งเนี้ยได้มากกว่าสองอันหรือเปล่า
ของอะไรวะ
ของไงของต
จะ มันู้จะลำบากนะถ้ามันถ้ามันใหญ่ไม่รู้ถามอะไรอ่ะ
เย็นตู้เย็นเงี้ย อ้าว
อ้าว
แล้วเล่นทำไมเนี่ย
อืมถามเลยกินข้าวหรือยัง
แล้วกูเล่นทำไมเนี่ย
<laughs> มันคิดไม่ออก
มีกี่ฝั่งไงคุณอาร์ตมันมีกี่แบบแบบแบบสีอะไรบ้างเออ
เอางี้ถามถามอันจี้ว่าถามอันจี้ว่าที่นั่นมีไส้อั่วไหม
มีไส้อั่วไหม
ฮะมีไส้อั่วไหม
เมื่อกี้ก็ถามไปข้าวเหนียวหมูปิ้งอ่ะ
ไม่มี
เฮ้ย
ตกลงถามใครอ่ะ
อืม
จะตอบแทนแล้วเนี่ย
ถามอังเจ้
ว่า
อะไรนะเมื่อกี้บอกว่ามีกี่ฝั่งใช่ไหม
ที่กูว่ามันรู้อ่ะ
ถามว่าอะไรนะ
ที่ที่เนี่ยมีกี่ฝั่ง
ชิบหายแล้วเป็นผมผมก็ไม่รู้นะ
มี มีมีกี่ฝั่งนี่หมายถึงฝั่งยังไงอ่ะ
ข้ามไปข้ามมา
เต้ไอ้เหี้ยโจทย์มันยากเกินไปเหรอ
ฝั่งนนท์นะ
เล่นเกมเป็นไหม
ฝั่งฝั่งอ่ะมีสองฝั่ง
เอาจริงว่ากูว่ากูว่าสปายมันดูคลิปกูอยู่อ่ะจริง
ฝั่งไปแล้วก็ฝั่งกลับ
คนโก
ไอ้กูว่าสปายรู้เว้ยกูว่าสปายรู้คืออะไรเว้ย
กูว่ากูว่าสปายรู้เว้ย
ถามถามถามพุตเวย
มาว่ามา
ที่เนี่ยราคาแพงไหม
อ้าวมีหลายราคาเอาพูดอย่างนี้ดีกว่าถ้ามึงรวยมึงก็นั่งแพงไปเลยเว้ยถ้ามึงจนมึงก็นั่งแบบต่ำตมแบบเลี่ยดินเว้ย
<laughs>
เออถามถามคุณอาร์คกลับดีกว่าเฮ้ยไม่ไม่ไม่คุณอาร์คไม่น่าใช่ ถามแองจี้เอ๊ะเดี๋ยวนะแองจี้ถามแล้วนะถามคุณชัยดีกว่า
อ่ะ
เอ่อธีมของธีมของห้องน้ำที่เนี่ยเป็นยังไง
ตีมของห้องน้ำเหรอวะกูจะรู้เหรอวะ
เรื่องของห้องน้ำ
เฮ้ยมาทุกไอ้ทุกที่ทุกของห้องน้ำที่เนี่ยมันจะเหมือนกันหมดเลยเว้ย
เนี่ย
เหมือนกันหมดเลยวะ
โอ้โห
เหมือนว่ากูจะไม่เคยขึ้นที่นี่ด้วยสิ
ผมก็จำไม่ได้วะ
เออหมิวพูแกเป็นคนแปลกนะแกทำได้นะ
อ่า เฮ้ยห้องน้ำแม่งหน้าตาตึงมากเลยนะคุณชัยอ่าอย่างน้อยถ้าคุณชัยไม่รู้คุณชัยก็ search Google ได้ถ้าคุณชัยไม่ไม่ใช่ spy อ่ะ ใช่ใช่ธีมของห้องน้ำมันแบบวัสดุมันแบบโดยรวมมันคืออะไร
มันเรียกว่าอะไรอะโลหะเหรอ
เอ้ยโอเคพอละแค่นั้นแหละ
โอ้โล
สังกะสีสังกะสี
อ๋อ
ไอ้เหี้ยเอาสังกะสีไปทำห้องน้ำ
เฮ้ยทำไมทุกคนดูเหมือนรู้กันหมดเลย
เออทำไมทุกคนมันเหมือนรู้กันหมดเลย
ต้องมีสปายดูที่เต้
แต่ตอนแต่ตอนแรกมันกูพอจะรู้ไว้ว่าใครเว้ย
เลย
เมื่อกูเดาไม่ออกอ่ะพูดตรงๆนี่เหลือสามนาทีแล้ว
ถามต่อเร็ว
ถามต่อเลย
ฮะ
เอ้ยฉันต้องถามใช่ไหมวะ
กูนี่ฮาเลยฮะ
ใช่
ถามพี่เต้ละกัน
ครับผม
มันยาวไหม
ถามถามอะไรครับเนี่ย มันมันยาวมากครับผม
ถาม
มันแบบ
ถามวิเต้ยาวไหม
ใช่ผม
หายแล้ว
ยาวและใหญ่ด้วยครับ
<laughs> กินข้าวก่อนได้ปะ
ถามแองจี้ดีกว่า
ว่า
เราเรามีจุดมุ่งหมายในการไปสถานที่แห่งนี้ไหม
เราเราต้องมีจุดมุ่งหมายดิเว้ย โอ้เจ้าฟ้า
ไม่เป็นไรเว้ย
ทุกคนรอได้ครับไม่มีปัญหา
ทุกคนรอได้เว้ยถ้ามึงไม่ได้เป็นมึงก็ถามต่อเว้ย
เอาคนที่มึงคิดว่าเป็นแนวโน้มเป็น spy อ่ะถามมันเลยเว้ย
ไม่ได้
คุณอาร์คคุณอาร์ค
ไม่ได้เลย
อ้าวทำไมอ่ะ
คุณอาร์ตเนี่ยนะ
หาย เหรอวะ
คุณอาร์ค ที่ที่ที่แห่งเนี้ยเออเออถามอะไรดีวะ
เหลืออีกหนึ่งนาทีเร่งจัดการได้แล้วครับ
ใหญ่ไหม ใหญ่ไหม
ใหญ่ไหมอะ
ฮะ
พี่เต้ยาวไหมคุณอาร์ตใหญ่ไหมอะ
เออ มันก็แล้วแต่แล้วแต่ แล้วแต่ไอ้ในของมันอ่ะ มันมีทั้งใหญ่ทั้งไม่ใหญ่
ไอ้นี่ของมันคืออะไรอะ
ชิบหายแล้ว
เจ้าฟ้า
แล้วแต่สรีระของมัน
มันจอฟ้ามันจอฟ้า
สรีระว่ะ อี
ถาม ถามถามอีพูก็ได้
ให้คำถามเดียวพอ
อย่าเร่งดิอย่าเร่งดิ
ทุกคนโหวตใคร
เออไอ้เชี่ยตรงนึกไม่ออกว่ะ
แองจี้สอง พี่เต้หมดแองจี้เหรอ
ผม ผมว่าผมโหวตแองจี้เว้ย
แต่ฉันน่ะอยากบวชหมีพูนะแต่เออไม่เอา
มีผู้มันไม่มี
เอ้า
ก็ได้วะ
ผู้มันไม่เป็นมันเคลียร์ตั้งแต่คำถามแรกเลย
ผม ผมออกออก information เยอะมากเลยนะตั้งแต่คำถามแรกอ่ะ
เออมันคลีนมากเลยเผลอๆเป็นคุณ
อืม
ที่ผมบอกว่า
ชัยด้วย
ผมบทคุณโอม
อืม อ่าชั้นหนึ่ง
งั้นหนูกดไปใช้ด้วย
อ้าวเฮ้ย
สอง
แต่เอาจริงๆว่าผมว่าสงสัยคุณชัยนะ
อ้าว อ่ะก็โหวตฉันสิจะได้มาสามคน
อ่ะสามเสียงนะ
อ้าวผมบอกคุณชัยเป็นสาม
โอเคเดี๋ยวผมจะกดเฉลย
เอกฉันท์นะครับ ใครเป็น spy ใครเป็น spy
ใครเป็น spy เฮ้ยตัวออกมา
แล้วเรา เราต้องกด leave round ปะ
อ่าอ่ะกูกูเดินไปละนี่นี่นี่เขาตกลงใครเป็น
แล้วใครเป็น spy ครับเนี่ย
spy ครับเนี่ย
ฉันเอง
เฮ้ย
เว้
<laughs>
โอ้ไม่
เยสเยสผมเก่งว่ะ
เออ
ทุกคนเก่งมากครับ
ฉันว่าสถานีรถไฟ
เฮ้ย
มันไม่ถูกนะมันไม่ถูกมัน
ถูก
Passenger Train ปะไม่ใช่
ใช่ใช่
อะไรนะ
หรอ
ใช่ passenger train
Passenger Train
อ้าวเรารู้ได้ไงวะ
ได้เลยครับกินข้าวเลยครับ
เอ้าก็แหมถามกันสักขนาดนี้
ขบวนรถ
รู้ว่าอุตส่าห์ถามได้แค่ใหญ่ไหมยาวไหม
กูคิดว่าแองจี้เป็นนะตอนแรกอะ
ไม่ตอนแรกอะ ตอนแรกอะฉันอะสงสัยแค่ว่ามันเป็นรถไฟหรือมันเป็นรถรถรถแบบรถโดยสารทั่วไปอะฉันก็เลยถามพี่เต้ไงว่ายาวไหมแล้วพี่เต้บอกยาวก็โอเครถไฟ
โอ้โหไม่คิดว่าเป็นเครื่องบินมั้งอ๋อ
อย่างที่บอกว่าที่หมีภูอะถามว่าห้องน้ำกับอะไรนะกับมันมีสองกับมันมีกี่ฝั่งเนี้ยนี่ก็คิดไว้แล้วว่าเอ้ยมันต้องเป็นสถานีที่ขึ้นสองฝั่งแบบพวก บี ที เอส train ไอ้พวกนี้แน่เลยอะไรอย่างเงี้ย
ฉลาดฉลาด
นี่กูออกข้อมูลเยอะเกินไปใช่ไหมพี่เต้
ฉลาด
เปิด Google Translate กันทุกคนนะ
อ๋อ
ทีนี้เราเราเรามาลอง roleplay กันไหมเพื่อน
โอ้ย เฮียไม่ไหวว่ะพี่เต้เข้ากระดูกกูแล้ว
มันไม่ มันไม่อืม
คือพี่เต้มันเข้าแทงกระดูกกูแล้ว
ให้คนที่เป็น spy ถามครับคนที่เป็น spy ตายแล้วถาม
ตาที่แล้วก็ตกใจหมดว่าตาใหม่
เฮียตามใหม่ก็สวย
อืม
อืมกาจะหลอกถามซะแล้วนะเนี่ย
อ่า
อืม
จะเอา roleplay ไหมถ้าเอา roleplay ก็เอา role ของเราที่เราเป็น
โลเพโลเพโลเพดีกว่า
เออ roleplay ด้วยอะไรช่วยผม
นะถามแองจี้ก็ได้แองจี้
อืม
หนาวไหม
อืมหนาวมากอะหนูเปิดแอร์ตอนนี้อยู่หนาวมากเลยถามพี่เต้
ครับผม
ที่อย่างเงี้ย คนเยอะไหม
เออเยอะครับเยอะผมเป็นผู้นำปฏิวัติในสถานที่แห่งนี้
เย็ดเค
มีตำแหน่งสูงกว่ากูเหรอวะ
ใช่ใช่ อ้าวกูเป็นผู้นำนะ
อ่า
ถามภูตะวันกิวหนูกันถามไม่ครบครบเลย
วันหนึ่งเรียกว่าสองวันหนึ่งเรียกว่าสองข้างล่างเจออะไรไม่ทราบและเปลี่ยน
ถามว่าสถานที่แห่งเนี้ยมันเห็นดาวบนฟ้าไหม
แจ้งทีมเดลต้าเห็นแสงเหนือด้วยทราบและเปลี่ยน เดลต้าทราบและเปลี่ยน
โอ้ยเหี้ย
อะไรติดคอ
แจ้งไปยังทีมบราโวข้างล่างพบเอ่อวัสดุโบราณอายุพันล้านปีเย็นมาก ถามคุณอาร์ตถามคุณอาร์ต
แอลถ้าฉันเป็นสปายฉันรู้นะที่นี่คือที่ไหนอะ
บอกข้อมูล
อาจจะมีหลายที่ก็ได้ใครจะไปรู้
แล้ว
ไหวเอ้ยแสงเหนือมีที่เดียวไอ้โง่
อืม
โอ้นอร์เวย์ก็มี
น่ะแหมเออ
แล้วมึงเลื่อนมาข้างล่างมันมีนอร์เวย์ปะ
อืมเรื่องมาข้างหลังเนี่ย
เดินมาข้างล่างไหนวะ
ข้างล่างอ่ะมันมีสถานที่อะไรบ้างอ่ะข้างล่างอะ
ข้างล่างอะเลื่อนมันลงไปดูดิ
เฮ้ย ข้างล่างมันมีอะไรวะ
เลื่อนลงมาดูดิเนี่ย
อ่ะมึงรีบทายต่อเลยอ่ะ
เอ้า
มึงดู
University
เอ้า
เจีย
มึงดูสิโถ
Supermarket เนี่ย
มึงดู
เอ้า
สะพาน
เจีย
ไอ้เหี้ยมันมีด้วยเหรอวะ
นี่
เออ
ไอ้เหี้ยใครเอามาใส่เนี่ยไอ้สัตว์
ระบบเกม
มันมีอยู่แล้ว
เอ้ยสบายจะไม่รู้ก็ได้ถามคุณอาร์ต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 
อ่ะคุณน้าก็ถาม ถามเลยถามเลย
ว่า
มีที่นี่มีเมกะโลดอนไหม
ฮะ
แกแต่เมื่อกี้คุณอาหัวเราะนะ
มีเมกะโลดอนไหม
ไม่มี
เฮ้ย คุณอาร์รู้เหรอคุณอาร์เคยไปเหรอ
อ่ะ roleplay roleplay ขอ roleplay ขอ roleplay
ขอ roleplay คุณอาร์คุณอาร์ผม ขอ roleplay หน่อย
roleplay roleplay
ฉันไม่รู้ว่าฉันจะ roleplay ยังไงเลย
ดาร์คเวเดอร์ใส่หน้ากาก
มันไม่มี ไม่คนเป็นพังผืดที่คอมากกว่าเนี่ยว่า
โอ้โห
โอ้โห
ถามคุณชัย
คำถามที่แบบ
เปียกไหมดีกว่าเปียกไหม
เปียกไหมเหรอ เฮ้ยพูดไม่ถูกเลยอ่ะแต่แต่ว่าแต่ว่าในโลของฉันนะมันก็มีเปียกบ้างนะอ่าแองจี้
ไป
ว้า หนูต้องโลเลยนะอืมว่าไงครับ
เฮ้ยใครวะ
โลของแองจี้เนี่ย สำคัญไหม
อูถ้าอยู่ที่นี้แสดงว่าหนูสำคัญมากอะดีหนูสำคัญนะ
เอาแองจี้ถามต่อ
หวย
อ่านพี่เต้
ครับผม
บทเออโลพี่เต้เนี่ย
อ่า
เดินเดินทางไกลไหม
กูอยู่ที่นี่นะกูไม่เดินทางนะ ผมอยู่ที่นี่
มันคิดไม่ออกแล้วอ่ะ
และ และผมก็มีหน้าที่สั่งการต่อด้วย
เยสไอ้เหี้ยมึงเป็นใครวะไอ้สัตว์
อื ม
ผมเป็นเจ้าคนนายคน
นี่
ผมเป็นผู้นำคณะปฏิวัติแห่งนี้
ทำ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 
หายากมากเลย spy ไม่รู้เลย
คุณอาร์ตคุณอาร์ตตอบเลยก็ได้นะสปายอะคุณอาร์ต
ผมถามคุณอาร์ตกัน คุณอาร์ตสถานที่แห่งนี้ต้องมี pickaxe ไหม
เดี๋ยว
ไดมอนด์ไดมอนด์พิกเอ็ก
ไม่ต้อง
โอเคโอเคถามต่อถามต่อ
อืม
ถามหมีผู้ว่า หมีผู้ใส่เสื้อกี่ชั้น
ว่าไงอัลฟา อะไรนะอัลฟาขออีกรอบหนึ่ง
ชั้นเดียว
หมีผู้ต้องใส่เสื้อกี่ชั้น
โอ้โหหลอกถามชัวร์ ของผมใส่ชั้นเดียวก็พอ
อืม
เจ๋ยเอ้ยหนวกหูชิบหายดักไปด้วย
ถามแองโจวี่อ้าวเชียปิดไมค์ไปแล้ว
ว่า
อ๋อที่นี่ มันจะมีแท่นไหมแท่นขุดเจาะน้ำมันไหม
ท่านไม่มีนะ ดูในรูปเนี่ย
เฮ้ย Jesus
ถามคุณอาร์ตที่นี่อ่ะมีรถไหม
มีมีเป็นรถเข็นได้ไหม
อืมโอเค ถ้าถามต่อสิถามต่อ
รถเข็น ซุปเปอร์มาร์เก็ต
ถามผู้ชาย
ว่า
การการออกไปข้างนอกอ่ะมันต้องสวมชุดอะไรไหม
เฮ้ยดูดิดูดิ
เฮ้ยรู้แล้ว
ฉันฉันมียูนิฟอร์มเป็นของตัวเอง
ขอทายเลยได้ไหมเนี่ย
เอออยากตอบแล้วอ่ะ
งั้นก็กดตอบเลยเหลือสามสิบ
ขอทายเลยได้ไหม
เดี๋ยวก่อน
วิเอง
เฮ้ย
สิเดี๋ยว
จริง
เอาให้จบเอาให้จบเอาให้จบนาทีเดียว
ก่อนสิ
ๆอ่ามามามาถามต่อเลยคุณนะ
อืม เอ้ยพี่คุณน้าถามแล้วฉันก็ต้องถาม
เอาเออว่ะ
ถาม หมีภู
ที่นี้ก็ดาร์คเวเดอร์
ยี
ไม่ไม่ไม่ถามมันละไอ้เนี่ย
ไม่เลิกเลยสัตว์
ถามถามถาม
รำคาญหูอะ
เฮียสัญญาณมันไม่ดีเออว่าไงว่าไงว่าว่าไงครับ
ไป
ที่นี่สวยไหม
อืมทุกที่มันมีความสวยของตัวเองครับผม
อ๋อ
เนี่ยอีกคนนึงก็ตอบไร้ประโยชน์อีกคนนึงก็ตอบไม่ตรงประเด็นเลยเนี่ย
คน
กูเกี้ย
จบแล้ว ฉันขอโหวตคุณอาร์ค
หมวดคุณอาร์ต
ผม
ผมก็บอกคุณอาร์ต
โหวตคุณอาร์ตแล้วกัน
ทำไม
ไม่รู้จะโหวตใคร
คุณ
เปิดเผยตัวตนของคุณออกมา
ตอบแค่ใช่หรือไม่
ใช่ผมเป็นสปาย
<laughs>
คุณอาร์ตสถานที่นี้เราอยู่ที่ไหน
โอ้โหผมลังเลสองที่อ่ะ
อ่า
ตอบมาเลยตอบมาเลย
ตอบเลยต้องตอบเลย
เอาเป็น submarine ก็ได้
แล้วมารีนเป็นคำตอบที่
คำตอบที่
ที่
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 ถูกต้องนะคะ
ผิดนะครับ
ที่ <chuckles>
ที่ เราอยู่กันที่ Polar Station คุณอาร์ต
หรือสถานีขั้วโลกนั่นเอง
เออนั่นแหละลังเลสองอันเนี้ย
เฮ้ยแต่ผมว่า
คุณ
มันชัดมากเลยนะ
ไม่คุณอาร์ไม่ได้ยินคำถามแรกที่ถามว่าหนาวไหมไง
แสงเหนือแสงใต้อะ
คุณอาร์ตเลยพยายามถามบ่อยๆว่าหนาวไหมแล้วก็เปลี่ยนคำถามว่าแบบใส่เสื้อกี่ชั้นเออมันก็มาถามฉันอะเวลาออกไปข้างนอกอะใส่อะไรน่ะคุณ
เอาไว้ใส่เสื้อกี่ชั้น <chuckles>
คนลิ
อาร์ตพยายามจะแบบหนาวหรือเปล่าวะคุณอาร์ตพยายามจะถามแบบนี้
เฮ้ยเอาจริงๆป่ะผมว่าตอนแรกอะที่พี่เต้มันถามว่าว่าเห็นดาวเยอะไหมตอนนั้นคุณอาร์คอยู่หรือเปล่าคุณอาร์คไม่อยู่ใช่ไหม
ไปหยิบน้ำมา
อ๋อ
อ๋อก็ว่าอยู่ถ้าคุณอาร์คอะได้ยิน
ถ้าได้ยินคุณอาร์ตรู้เลย
ได้ยินแสงเหนือแสงใต้ปุ๊บมันรู้เลยนะ
ตอนนั้นที่ผมบอก เออที่ผมบอกว่าเห็นแสงเหนืออะสวยมากคุณอาร์คได้ยินคุณอาร์ค
อืม
ไอเชียนี่โง่
น่าจะรู้ว่าคือสถานีขั้วโลก <chuckles>
ไอเชียนี่โง่ถ้ามันเป็น spy มันก็เป็น
ผม
spy ที่โง่
แล้วโลหนูคือแบบนักอุทกวิทยาคือแบบ
ผม
ฉันเป็น <chuckles> อ๋อ
ผมผมเป็น
ฉันเป็นหมออ่ะ
เป็นหมอ
ผมเป็นพลวิทยุครับ